สวัสดีพี่ๆทุกท่าน วันนี้พี่เพชรก็ <coughs> หลังจากเปิดร้านเสร็จเตรียมร้านเสร็จ <coughs> วันนี้ <coughs> ก็นี่แหละ สิ่งที่อยากกิน แล้วก็เห็นเพื่อนทำแบบ มันน่ากินก็เลยจะกินแบบเพื่อนนี่ เห็นไหมแต่พี่เพชรไม่กินหรอกพี่เพชรเอาใส่ไว้เฉยๆเห็นเพื่อนเอาใส่พริกเยอะๆ ใส่พริกเยอะๆใส่น้ำส้มเยอะๆก็เลยใส่เหมือนกันแต่พี่เพชรใส่เป็นพริกหน่วย
เสร็จแล้วก็ให้พี่โถกินไปเพราะกินไม่ได้
เสร็จแล้วก็ ให้พี่โถกินเพราะกินไม่ได้ ใส่ผักนำ นี้พี่เพชรก็จะ <coughs> หลังจากที่กิน นี่เสร็จก็จะกินยา <coughs> กินยาแล้วก็
พัก ลูกค้ามาแล้วจะเรียก
เอนหลัง <coughs> เอนหลังแป๊บนึง เพราะว่าร่างกายมันช้ำ รู้สึกว่า <coughs> ปวดกระดูกกระเดี่ยว ขั้นตามเนื้อตามตัว ขั้นเนื้อขั้นตัวปวดกระดูกกระเดี่ยวแล้วก็ มึนหัวหนาว หนาวหนาวอากาศเย็นเย็นมันเย็นเย็นมันรู้สึกมันหนาวหนาว <coughs> กินยาเมื่อคืนก็ โอ้ ปวดกระดูกกระเดี่ยวตีสาม เมื่อคืน หนาวยังกับเข้ากระดูกกระเดี่ยวเลยตีสามเมื่อคืน มันหนาวอะไรนักหนาว
เขาเรียกว่าหนาวใน
นั่นน่ะหนาวขนาดห่มผ้าอยู่ผ้าก็ไม่อุ่น หนาวแบบ <coughs> แต่อาการของหวัดนั่นแหละ
ต้อง
หวัด
ไปหาหมอ
กำเริบ เสือบสาร มีอย่างเดียวแหละที่กินเป็น
มาม่า
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็อย่างนี้แหละของเจ้าของก็มีแต่กินบ่อยแล้ว <coughs> นี่เห็นไหม มีใส่พริกใส่นั่น
เราไปกินของคนอื่นมั่ง
<coughs> ลองชิม <coughs> อื่นมั่ง โอเคพี่ๆมา นี่ก็มีหัวไชเท้าเด้อ พอหัวเดียวเอาเท้าเดียวพอ
ให้หลายเท้าเลยไง
เขาเรียกหัวไชเท้า
วันนี้ก็ยังขายของอยู่
เปิดร้านเด้อวันนี้เด้อ แต่วันนี้วันอาทิตย์ให้พี่นัทเฝ้าร้าน พี่เพชรจะกินยาแล้วก็อยู่ข้างในกัน เพราะว่ามัน <coughs> ไม่ลูกค้าค่อยเรียกเอา
เราเป็นยาม
เพราะว่าจะ <coughs> กินยาแก้หวัด เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เป็นหวัด ปวดกระดูกกระเดี่ยวขั้นเนื้อขั้นตัวหนาวมึนหัวตัวร้อนลุมๆนิดๆมันบ่เป็นตะยั่วร่างกายมันบ่เป็นตะยั่วมัน นั่นก็เลย พักสักแป๊บ
ไม่ไหวก็ไปหาหมอก่อนวันที่30ได้ไม่เป็นไร
<coughs> ไปทีเดียวนั่นแหละ อดเอา ไป30แล้ว เมื่อคืนก็กินยาหมดแผงเมื่อคืน
เดี๋ยวเขาจะจับเจ้านอนโรงพยาบาลดิ
นอนก็นอนตัว อ้อมจะเบิดละ
ไปนอนคืนเดียวร้องไห้กากากลับบ้าน
มีทางดอกพยาบาลงามปั่น
บอก
อยู่เป็นปีก็ได้
อือ
แต่อยู่ห้องเดียวได้ห้องร่วมบ่อยู่ ห้องร่วมเนี่ยโอ้ยจักอีหยังเป็นอีหยัง มุนอุ้ยปุ้ย คนไข้เป็นหลาย หวังว่าจะทำคลิปร่างกายบ่สมบูรณ์ ว่าจะขึ้นไลฟ์สดร่างกายก็บ่สมบูรณ์ไม่ครบชั่วโมง เนี่ยก็เลยแบบ พักก่อน อยากจะทำคลิปเยอะๆ
เมื่อวานเป็นสาวเสิร์ฟเยอะไปหน่อย
แดดร้อน ยางวนเวียนตากแดด ก็ไม่เป็นไรร้านเราทำเอง ทำเองไข้เองนักเลงพอ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ โอเค <coughs> มา <coughs> ไปแล้วบ๊ายบาย